สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิพามาร่วมงานสู่ห้าสิบปีคนกับควายบทเพลงเพื่อชีวิตคนกับควายนะครับ อยู่โรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับ ในงานนี้ก็สิมี ศิลปินมากหน้าหลายตาเลยครับมาร่วมงาน ก็สิมีทั้งการเสวนามีทั้งการแสดงภาพเขียนของ คุณสมคิดสิงห์สงนะครับ แล้วก็ความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมื้อนี้เฮาสิมาคุยกับ คุณสมคิดสิงห์สงนะครับว่าเป็นหยังที่เฮ็ดให้เพิ่นมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงคนกับควายนะครับรวมไปถึงว่าเพลงคนกับควายเนี่ยกลายเป็นเพลงเพื่อชีวิตที่เฮ็ดให้มีการสร้างสังคมแห่งความสุข แห่งความอยู่ดีมีแห้งของคนในภาคอีสานเฮาครับ และก็ รวมไปถึงมาคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยครับ ว่าเพิ่นมี ว่าเพิ่นอยู่ในแหล่งเรียนรู้ที่มีบุคคลสำคัญมีมีบุคคลต้นแบบอย่างคุณสมคิดสิงห์สงเนี่ย เพิ่นสิเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปใช้ในการส่งเสริมการเรียนการสอน ของเด็กน้อยของเพิ่นนะครับจังใดแน่ เฮาก็มาติดตาม มาชมภาพบรรยากาศในงานกันได้เลยครับ การรำลึกห้าสิบปีคนกับควายคีตวรรณกรรมสมคิดสิงห์สงจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาโดยสโมสรนักเขียนภาคอีสานครับ ที่ห้องประชุมโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ไกรสอนกองฉลาดครับ กล่าวเปิดงานรำลึกห้าสิบปีคนกับควาย และก็เยี่ยมชมภาพวาดสีน้ำของศิลปินสมคิดสิงห์สง พร้อมกับสนับสนุนผลงานครับ
พอพอพูดถึงกวีแก้วสำหรับขอนแก่นเนี่ย ผมนึกถึงใครไม่ออกเนี่ย นึกถึงพี่สมคิดสิงห์สงนี่แหละ เพราะด้วยความรู้และประสบการณ์อัน อันน้อยนิดของผมเนี่ย นะครับ ผมบังเอิญได้สัมผัสงานของพี่สมคิดเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียน เรียนหนังสือ ก็กราบเรียนตรงๆนะฮะในวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็น แล้วก็กำลังห้าว ก็ตามวงต่างๆก็จะมี การร้องเพลงกัน และหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเพลงคนกับควายของพี่สมคิดสิงห์สงนี่แหละ
สมคิดสิงห์สงเว้าถึงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงคนกับควาย
เรื่องทำนองของเพลงนี้เนี่ยผ่านศิลปินอเมริกันนะ ที่เขา พูดถึง สงคราม ที่ประเทศของเขาเนี่ย ได้นำสงครามมาสู่ ทางประเทศในแถบนี้แถบอินโดจีน นะครับ แล้วเขาก็ไม่เห็นด้วย เขาต่อต้าน รัฐบาลของเขาด้วยซ้ำไป ในการที่ส่งออกสงครามมายัง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และที่สำคัญก็คือมาใช้ประเทศไทยนี้เป็นฐาน ฐานทัพ ในการไปรุกรานกลุ่มประเทศในอินโดจีนในช่วงนั้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติ เพราะว่าผม เ, เกิดที่นี่เกิดในสังคมชนบท ที่ มีทำไร่ทำนา โดยอาศัยแรงงานควาย เมื่อได้ไปเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ทำให้ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนไป มันมีอยู่วันหนึ่งภายใต้บรรยากาศฝนรินพรำๆตอนกลางคืนนะ มันก็ทำให้คิดถึงบ้านคิดถึงท้องไร่ท้องนา แล้วเมื่อได้ยินเสียงเพลง บางเพลงของศิลปินอเมริกันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี่นะ ก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะ ทำนองเพลงมันสะท้อนเข้ามานะครับ ผมก็เลย หยิบเอาบรรยากาศ เรื่องความสัมพันธ์ของคนกับควายเนี่ย ขึ้นมาเขียนเป็น เพลงนี้ขึ้นมาเป็นเป็นเป็นภาษาไทยนะ
เขียนเขียนขึ้นตอนไหนครับเพลงเพลงนี้ครับ
มันน่าจะเป็นช่วงหน้าฝนของปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั่นก็คือก่อนเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา นะครับ คือ ผมก็มองว่า เวลานี้เนี่ย เราต้องพูดว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับควายเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว นะเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนเราเลี้ยงควาย เพื่อใช้แรงงานควาย ในการทำไร่ไถนาไถนาใช่ไหมครับ แต่เวลานี้บทบาทของควายไม่มีบทบาททำไร่ไถนาแล้วนะ กลายเป็นเลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์เลี้ยงไว้เพื่อ สวยงาม ควายมันกลายเป็นดาราไปแล้วตอนนี้ นะ ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานเหมือนเมื่อก่อน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นบทบาทของควายก็เปลี่ยนไป แล้วก็ คนก็ วิถีการทำนาก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ นอกจากไม่ได้ใช้แรงงานควายแล้วนี่ การทำนาในยุคนี้นี่ แบบเอาแบบ ด่วน ดำนาก็วันเดียวเสร็จเกี่ยวข้าววันเดียวเสร็จ ประเพณีลงแขกโดยใช้เคียวไปเกี่ยวข้าวช่วยกันนี่ นับนับวันจะหายไป กลายเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เข้ามาแทนก็ รู้สึก ภาคภูมิใจอยู่ลึกๆนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ มีนิตยสารมีแมกกาซีนต่างประเทศนะครับ ที่ตีพิมพ์เผยแพร่ในในประเทศอังกฤษ และ และที่ ไต้หวัน มาขอสัมภาษณ์เรื่อง เพลงคนกับควาย ผมก็บอกว่าเออมันก็เป็นที่รับรู้ไม่เฉพาะภายใน ประเทศของเราเนี่ย ในในใน นานาชาติหรือว่าในต่างประเทศเขาก็รับรู้ด้วยว่า เพลงนี้มีบทบาทในสังคมไทย ผมก็คิดว่า พวกเรามีมีบทบาท ที่แน่นอนนะครับในการที่สร้างเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็ยังคิดว่ามันก็ยังอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นพวกผมอยู่ และก็อยากจะส่งต่อให้แก่รุ่นถัดถัดไป นะถึงแม้ว่าสถานการณ์ อะไรต่ออะไรมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่า บางอย่างก็ยังไม่ได้เปลี่ยน โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำ ต่างๆในสังคมก็ยังมีอยู่ ความเป็นธรรมใน
นายสุพงศ์บุญสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับจริงๆแล้วท่านคุณพ่อสมคิดสิงห์สงนะครับ ท่านเราก็ได้นำท่านมามาเป็นที่ปรึกษานะครับของ ฝ่ายบริหารงานโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยซึ่งก็ได้ติดต่อประสานงานกันตลอดเวลาในกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้จากที่เราได้เห็นกิจกรรมนะครับที่จัดในวันนี้เราก็มองเห็นโอกาสนะครับมองโอกาสที่จะนำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ มาใช้กับลูกๆเรา นักเรียนของเรานะครับในโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยนะครับซึ่งก็จะเชิญท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีทรงคุณค่าเป็นบุคคลนะครับ ที่มีคุณค่าถือว่าเป็นปราชญ์ ปราชญ์ของชุมชนนะครับต่อจากตรงนี้ซึ่งท่านก็มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับก็จะนำท่านมา ให้ความรู้กับลูกๆนักเรียนของเรานะครับในโรงเรียนทรัพย์สมบูรณ์วิทยาลัยในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวรรณกรรม เรื่องของงานเขียนนะครับเรื่องของบทเพลงต่างๆนะครับซึ่งทราบว่าท่านเป็นคนแต่งเพลง คนกับควายนะครับของหงาคาราวานนะครับ ก็ เราก็จะนำส่วนนี้ส่วนประโยชน์ของตรงนี้นะครับ มาใช้กับลูกๆนักเรียน เอาความรู้ที่ได้มา เข้ามาใช้ในห้องเรียนของเรา
ควายของผม นะที่ ที่ที่ผมเลี้ยงไว้จริงๆโดยตัวนี้เป็นตัวแรก มันชื่อบัวขาว เนี่ยอย่างภาพภาพภาพที่ท่านผู้ว่าขอนแก่นจองไว้เนี่ย บัวขาว
นอกจากนี้แล้วก็มีการประกวดกลอนสดจากนักเรียนมัธยมปลาย
สวัสดีครับ ผมนายรัตนโชติ ไทยแท้ นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านไผ่ เมื่อถึงยามเพาะปลูกพันธุ์พืชผล ฤดูฝนถึงครั้งหลั่งรินไหล ทั่วถิ่นฐานชาวบ้านต่างร่วมใจ เตรียมหว่านไถต้นกล้าพาลงดิน ในอดีตคนคู่ควายคอยเคียงข้าง ทั้งรับจ้างทำนาหาทรัพย์สิน ใช้ลาดเกวียนเพียรมาเป็นอาจิณ เลี้ยงชีวินดำรงคงสืบไป ครั้นเก็บเกี่ยวรวงข้าวเหลืองอร่าม ลอยล่องตามลมโชยชิวปลิวพลิ้วไหว ช่วยแบกหามผลผลิตก่อกิจไกล แห่งหนใดย่อมรู้สู้ร่วมกัน โลกยุคใหม่พัฒนาชีวาล้ำ เพื่อเตือนย้ำคนไทยให้เหลียวหัน จะปกป้องคุ้มครองปัจจุบัน กระบือนั้นไม่สิ้นพันธุ์อันสมบูรณ์ ขอบคุณครับ
สิงสงร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ได้รับรางวัลที่สามนะคะในการประกวดบทกวีในครั้งนี้นะคะกลอนสดมันยากเนาะผู้ใหญ่ยังรู้เลยนะคะว่าเวลาค่ะ เราก็จะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองอยู่นะคะว่า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพานทองทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ